เดี๋ยวเราฮะ การมอบมง ขอแสดงความยินดีกับครูเพ็ญศรีครับ คุณคือ Miss Mewtropolis 2025 โอ้ยโอ้ยโอ้ยมงร่วงมงร่วง นี่ฮะเดี๋ยวมีติดเล็กน้อย ขอถาม ความรู้สึกของครูเพ็ญศรีสักเล็กน้อยครับ ความรู้สึกของเราหลังรับมงเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
สวยค่ะ รู้สึกสวยค่ะ มีมงกุฎและมีสายสะพายเป็นของตัวเองค่ะ
ขอแสดงความยินดีนะครับคุณต้องใส่ยันปีหน้านะฮะเพราะว่ามีงานแฟนมีตอีกรอบหนึ่งคุณต้องมาสละมงให้กับคนต่อไปด้วยนะฮะ ต้องมีวิธีการมอบมงต่อนะฮะอ้าวขอแสดงความยินดีกับครูเพ็ญศรี
ขอบคุณนะครับยินดีด้วยนะครับผม
นี่คือ Miss Mewtologist ที่ปี 2025 นี้ของเรานะครับ Mewtropolis ของเราสุดยอดมากๆเอาละครับพี่มิวฮะเป็นยังไงบ้างเกมเมื่อสักครู่นี้ร่อน